ครับ ก็ต่อนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ทำลายนี้นะครับ เมื่อเราใส่ตัวล็อกฝาครอบใส่จอเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้งกาวสองหน้าอย่างดีนะครับ แบบบางนะครับ สองเส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกแผ่นนะครับ แล้วก็เป็นตัวรองแผ่นไปในตัวไม่ให้เกิดเสียงดังนะครับ ไม่ให้เกิดการเสียดสีนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องติดตัวนี้เราก็ไม่ต้องใส่ไขน็อตแน่นเกินครับ น็อตสองตัวด้านหน้าเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไขแน่นเกินนะครับ ไม่งั้นจะทำให้แผ่นชำรุดเสียหายได้นะครับ นะครับ เล็งให้ตรงนะครับ ตรงกับรอยบากซ้ายขวานะครับ รูน็อตตรงนะครับ กดลงไปนะครับ ครับ น็อตใหม่เลยครับ ก็ใส่นะครับ เน้นเลยนะครับน็อตสวยไม่สวยนะครับ ถ้าเราใส่ไม่ดีหมุนเข้าไปแรงนะครับ ทำให้สีเคลือบด้านหน้าหลุดออกไม่สวยนะครับ เราจับจับนอนนะครับ แล้วกดแผ่นลงไปนิดนึงนะครับ เอานิ้วโป้งกดเข้าไป ก็ดูนะครับ เกือบๆจะถึงแผ่นนะครับ อ่า แล้วเราก็พอนะครับ แล้วก็เล็งดูอีกที กดดูนะครับ นะครับ อย่าไปอัดจนแบบสุดแล้วมันก็จะเบียดใต้น็อตจะเบียดทำให้แผ่นวงจรเสียหาย แผ่นไมค์เสียหายชำรุดได้นะครับ ไม่สวยนะครับ ถ้าดูคลิปจบเนี่ย รับรองว่าทำได้แน่นอนครับใส่เข็มนะครับเข็มเนี่ยเราเจาะรูพอดีนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ จะกดจนท้ายเข็มชนหัวน็อตนะครับ ต้องพอดีพอดีนะครับ เนี่ย แล้วเราก็หมุนนะครับ ไม้ตรงตำแหน่งนะครับ แล้วเราก็เสียบรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ นะปึ๊บนะครับ ครับ สวยแน่นอนครับนะเข็มก็จะตรงตำแหน่งพอดีนะครับ ไม่ติดไม่ขัดอะไรนะครับฝาครอบแล้วก็ ใส่ให้ตรงมาร์กนะครับเนี่ยฮะ จะมีรอยอยู่นะครับ อ่าครับแล้วก็ประคองครับ น็อต สามจุดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับไขชนพอดีตึงนะครับ ครับ สามตัวเลย อ่าอันนี้ไขเบาๆไปก่อนนะครับแล้วก็ไขควง เทสดูนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ใส่ฝาครอบครับ ปึ๊บนะฮะ กดให้แน่นเลยครับ น้ำจะได้ไม่เข้าครับ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ สวยเลย นะครับ กลางคืนยิ่งสวยนะครับ อันนี้ไฟ โคมไฟผมค่อนข้างสว่างนะครับมันก็เลยแสงของไมค์ก็เลยจะ จืดไปหน่อย ครับ แต่ของจริงสวยมากครับไฟสูงก็ติดเห็นไหม ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ KD Automatic นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่างได้ทำงานต่อไปนะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านครับที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ